ลูกใหญ่มากอาจารย์ฝักนี้
หาคนร้านคนเจ้าของเหงาเลย
นี่แกเก็บไปบ้างถ้าไม่เก็บกองหนึ่ง
ต้องกูไปขายเอง
โอ
มีสามลูกสี่ลูกอ่ะกองอ่ะ
้ ลูกมันดกมากก็นี่ผมเก็บไปเยอะแล้วดิ
ตอนตอนมาขายนะกองหนึ่งนะมีสามลูก
เก็บไปฝักครึ่งอ่ะ
แกเก็บไปเยอะ
นี่ลูกมันโอ้โห
นู่นล่ะ งั้นเราก็ขาดทุนอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราแพนเราแพนกล้องไปดูไอ้ไร่ที่แกบอกว่าจะตายแล้ว
ประทับใจเนาะพี่เนาะ
ครับครับประทับครับครับครับ
ก็ไม่ตาย
นี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เกษตรกรผู้ที่ใช้จริง
จริงๆครับจริงๆใช่จริงๆไม่ได้โม้แล้วก็เห็นจริงๆเลยดกจริง
ไม่ได้ไม่ไม่ได้โม้เนาะ เออ
บอกจริง
เออ
ๆแล้วก็ขายเหนื่อยจริงๆด้วย
อืม เออ
มันมันไม่หมดสักทีอ่ะ
เดี๋ยว ไอ้คนมาแนะนำเนี่ยเดี๋ยว
ไม่หมดสักทีอ่ะ
ไอ้คนมาแนะนำเนี่ยได้หน้าอย่างเดียวป่ะ
เก็บเก็บวันละสองรอบ
เขามาแนะนำพี่เขาได้หน้า
อืม
และพี่ได้ตังค์นะ
ครับ
แต่ผมเหนื่อยใช่ไหมคะดก
เออเออ
เหนื่อย
ๆเหนื่อยมันมันดกเกิน
เหนื่อยนับตังค์เหรอพี่
มันดกมากมันดก
เออ
แทนที่มัน
แต่นี่
ดกจริง
จะหมดไปแล้วมันก็ไม่หมดมันก็ออกมาให้ขายอีก
มันจะมีมุกใส่
เวลา
เออ
โหสุดยอด
รับตังค์นี่เหนื่อยไหม
นับไม่เหนื่อย คนนับไม่เหนื่อยพี่จิมบอก
ครับ
โอ้
นับไม่เหนื่อย
เออเยี่ยมเลยเนาะ
มีคนนับให้
เดี๋ยวไปตามทีละนิดเนี่ยมันแน่ไงเลย
จริงๆครับมันดกจริงๆ
มันฮาไปเลยวะ
โสมเนี่ย
ครับ
ทีแรกผมก็ไม่คิดว่าจะใช้นะก็ลองมาใช้ใช้ใช้ดูโอ้โห
นี่แหละไหนไหนขวดอยู่ที่ไหนที่มานี่ใกล้ๆ
นี่นี่
นี่พูดให้พี่ฟังหน่อย
คิดคิดจะ
จับนอนบ้างสิ
คิด
แกบอกว่า
ขวดโสมแดงฝาแดง
จับนอน
บ้านนู้นก็ใช้บ้านนี้ก็ใช้มันดีนัก
ฝาแดงมา ฝาแดง